เสน่ห์ของเมนูน้ำเต้าหู้อ่ะมันคือ nostalgia ของทุกคนในวัยเด็กกินตอนเช้าอะค่ะเหมือนเป็น moment ดีๆของวันอะทำยังไงให้อยู่ในโลกที่มันยังเป็นน้ำเต้าหู้อยู่อะแต่ว่ามันก็ modern ขึ้นมาได้ กาแฟทุกวันนี้มันมี specialty เนาะน้ำเต้าหู้ก็น่าจะทำได้เพราะว่ามันเป็นเมล็ดเหมือนกัน คนที่เป็น founder ค่ะคือคุณต้นก็คือจะมีความชื่นชอบในน้ำเต้าหู้มากๆ กาแฟทุกวันนี้มันมี specialty เนาะน้ำเต้าหู้ก็น่าจะทำได้เพราะว่ามันเป็นเมล็ดเหมือนกัน ร้านเราอะค่ะ signature เลยก็คือคั่วเข้มกับคั่วอ่อนเนาะส่วนตัวคั่วเข้มเนี่ยยอดฮิตตอนนี้ เพราะว่ามันจะเป็นน้ำเต้าหู้ที่มีกลิ่นหอมของเตาถ่านคล้ายๆน้ำเต้าหู้โบราณน้ำเต้าหู้คั่วอ่อนของเราจะมีกลิ่นหอมของตัวถั่วเหลืองอะค่ะค่อนข้างชัดเพราะว่ากลิ่นของเตาถ่านเนาะเขาจะมีความรู้สึกว่าแรงเกินไปสำหรับเขาเราก็เลยจะมีคั่วอ่อนเพื่อลดโทนลงมาให้เขาได้เลือกด้วย ในเมนูของเราอะค่ะหน้าแรกเลยจะเป็นการเล่าเรื่องก่อนเรื่องของคั่วเข้มคั่วอ่อนให้ลูกค้าเข้าใจได้ง่ายขึ้นเมนูที่เราคิดออกมาส่วนใหญ่มันจะ base on น้ำเต้าหู้มีร้อนเย็นแต่ว่าเมืองไทยมันร้อนเนาะเพราะบางทีเราอยากทานน้ำเต้าหู้แต่ไม่อยากทานร้อนก็เลยคิดว่าSlurpee อะมันเข้าถึงง่ายแล้วพอมี Slurpee น้ำเต้าหู้ขึ้นมาเราก็เลยแตกลายน้ำลำไยต้มกับเป็นน้ำเก๊กฮวยจะเน้นเรื่องของรูปรสกลิ่นเพื่อที่จะได้รับประสบการณ์ได้มากที่สุด ด้วยความที่มันเป็นน้ำเต้าหู้ ถ้ามันแพงเกินไปเข้าถึงยาก แล้วเราจะขายใครตั้งราคาที่ทุกคนเข้าถึงง่ายดีกว่า 40 บาทในคาเฟ่ แต่อ้าวน้ำเต้าหู้อ่ะจริงๆแล้วมัน access คนได้จากรถเข็นตอนเช้าๆ ถ้างั้นอ่ะเราแบ่งเป็นคาเฟ่แล้วร้านรถเข็น คือด้วยรสชาติทุกอย่างอ่ะมันยังเหมือนกัน เพียงแต่ว่าการเข้าถึงอ่ะจากรถเข็นนะมันอาจจะง่ายกว่าสำหรับคนที่ไม่ชินกับคาเฟ่อาจจะเป็นแบบคนที่แบบมีอายุแล้ว ราคาเริ่มต้นที่ 25 บาท อย่างสาขาแรกมีอยู่ที่บ้านหม้อค่ะมันเป็นแหล่งชุมชนที่มีคนอยู่อาศัย มีผู้สูงอายุอยู่ค่อนข้างมากเอารถเข็นตั้งตรงนั้นก่อน ดูว่าเข้าถึงคนที่ทานน้ำเต้าหู้ธรรมดาได้อยู่ไหม ปรากฏว่ามันประสบความสำเร็จจากที่แบบไม่กล้าเข้ามาก็เลยลองเริ่มมาชิม ก็จะรู้จักคั่วเข้มคั่วอ่อนและอาม่าอากงแถวนั้นก็โอ้รสชาติโบราณเหมือนสมัยก่อนเลยแล้วก็เริ่มมีลูกค้าประจำมากขึ้น อย่างคาเฟ่อะค่ะ จริงๆแล้วน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋อะเขาขายกันเช้าเนาะถ้าเกิดว่าไม่เช้าอะจะหาทานที่ไหนคาเฟ่อะมันเป็นจุดที่แบบทุกคนสามารถเข้ามาได้ทั้งวันปาท่องโก๋นี่คือแบบสุดฮิตแล้วก็พอเมนูอะค่ะเราสามารถทำให้มันหลากหลายได้ทำให้ target กลุ่มเราอะกว้างมากขึ้น แรกๆอ่ะมันค่อนข้างจะยากเพราะเราก็ต้องทำความรู้จักกับคอน sumer ก่อนเนาะอธิบายว่าตัวเองเป็นอะไร พอเขารู้จักแล้วอ่ะมันกลายเป็นว่าเรามีลูกค้าประจำที่ทานกันทุกวัน ต้องอธิบายอาม่ากัน หนักมาก เพราะว่าจริงๆ แล้วจะบอกว่าในราคาขาย 25 บาทอะไม่ได้แพงมาก คะยั้นคะยอให้แกชิม กระทั่งในคาเฟ่เอง น้ำเต้าหู้ทำไมแพง ก็เลยบอกว่าอาม่าชิมก่อน อาม่าชิมแล้วอ้อเข้าใจแล้ว ให้ experience อาม่าโดยการให้อาม่านั่งในแอร์เย็นๆ <laughs> ทานน้ำเต้าหู้ร้อนๆ อย่างเม็ดบัวหรือรากบัวเครื่องเคียงที่ใส่อ่ะมันคุณภาพจริงๆนะอาม่าเขาจะเห็นเขาจะรู้แหละ ถ้าที่สาขาใหญ่เนี่ยคือแน่นตั้งแต่เปิดร้าน จริงๆร้านปิด2ทุ่ม แต่ว่ายังแน่นต่อเนื่องไปจนถึง3ทุ่ม ก็จะมีกลุ่มคนออกกำลังกายแถวๆนั้นเรารวมกลุ่มมานั่งทานน้ำเต้าหู้กัน สาขาอารีก็มีลูกค้าประจำตั้งแต่ day one มีการออเดอร์ผ่านเบอร์ทางร้านมาก่อน ก็จะมี target ตั้งแต่ first jobber ขึ้นไปเป็นวัยรุ่นบ้าง น่าจะเป็นคาเฟ่ที่สามารถเข้ามาเป็น family ได้เลย ทุกวันนี้เทรนด์สุขภาพมันค่อนข้างแรงน้ำเต้าหู้เป็น choice หนึ่งคู่แข่งมาเราก็จะต้องหาจุดที่เราไม่เหมือนเขา มันต้องมีสักจุดหนึ่งแหละ แค่กระดาษ A4 คนละยี่ห้อจุดขายมันก็ไม่เหมือนกันจำเป็นที่จะต้องแตกต่าง แต่ว่ามันจะต้องแตกต่างแบบมีคอน sumer เข้าใจเราด้วย คือถ้าเราแตกต่างมีคอน sumer อยู่ในมือเรากระจิ๊ดหนึ่งเราอาจจะต้องขายแพงเนาะเพื่อให้ชีวิตเราอยู่ได้ แพรว่ามันคือความ nostalgia ของทุกคนในวัยเด็ก เพราะว่าไม่ว่าบ้านไหนตอนเช้าต้องมีน้ำเต้าหู้ติดบ้านไว้ พอมันกินตอนเช้าอะค่ะ เหมือนเป็น moment ดีๆของวันนะเพราะว่ามันคือเสน่ห์ของน้ำเต้าหู้